คำเตือน คลิปนี้มีภาพเสียงที่น่ารังเกียจ เช่นเสียงตด ใครที่กำลังกินข้าวอยู่ก็กดออกไปได้เลยนะครับ โอ้สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะพาทุกคนไปห้องน้ำนะครับ วันนี้ผมปวดขี้มากๆเนี่ย ตอนนี้ไม่ไหวแล้ว ไม่รู้ไปกินอะไรมา ปวดขี้มากๆแบบมันใกล้จะออกมาแล้วนะทุกคน และในตอนนี้ผมก็กำลังจะเข้าห้องน้ำนะครับ แล้วตอนนี้ประตูมันก็ล็อกอยู่ด้วย มันเข้าไม่ได้นะครับทุกคน โอ้ยไม่ไหวแล้ว ผมมีแค่วิธีเดียวนะทุกคนที่ต้องเข้าในห้องน้ำนี้ให้ได้ เพราะมันก็ไม่มีคนอยู่เหมือนกัน ไม่รู้ทำไมมันถึงล็อกนะทุกคน ก็เราจะใช้วิธีนี้กัน ตาย และในตอนนี้ผมก็ได้ถอดกางเกงเรียบร้อยแล้วนะทุกคน เปิดส้วม โอ้ขี้อย่างสบายเลยทุกคนเนี่ยมันโล่งมากๆ โล่งตูด ในตอนนี้นะครับผมก็ขี้เสร็จไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ปิดฝาส้วม ตอนนี้ผมก็จะออกจากที่นี่แล้วนะ โอ้โห เดินออกจากห้องน้ำอย่างสบายใจ โล่งจริงๆ โอ้โหนี่ฉันก็จะมาเล่นน้ำนะ แต่ตอนนี้น้ำก็ดูเหมือนจะใสด้วย เพราะฉันก็ยังไม่เห็นเหมือนกัน เพราะตอนนี้ผมก็อยู่บนเรือไททานิกนะทุกคน โอ้โห <coughs> จะบอกว่าผมตัวใหญ่มากเลย ตัวใหญ่สูงกว่าปองเรืออีก <laughs> แล้วเราก็จะไปกระโดดน้ำกันนะ ฮ่าฮ่า น้ำมันต้องสะอาดมากแน่ๆเลย ปิ้ว ฮะ ทำไมน้ำมันสีน้ำตาลแบบนี้เนี่ย เย้ น้ำกินยังเหม็น ยังเหม็น โอ้กินเหมือนขี้ อย่างเหม็นเลยฉันออกมาไม่ได้แล้ว เหม็นจนกลายเป็นกระดูกเลย